สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับไอ้ ครับ
ไอ้สัส
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ นักเลงเหรอ เฮีย
โอเคฮะนี่ นี่อยู่กับรายการ NUNG P ก็อยู่กับไอ้พวกกี้แกสามตัวไหนแหละมีบางก็มีน้องแมนซอครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมแอนซอกครับ
เยี่ยม
สวัสดีครับท่านสมาชิก
เอฟ
คนชอบหี วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่หี
วันนี้ผมจะพามาดูคอนเทนต์อะไรนะเพื่อนบาง
เอ่อแฟดครับแฟดแม่ให้หมดเลยให้ขาวให้ให้ขาวหมดเลย
เอาให้แม่งขาวหน้าจอยโอเคเปล่าเอาแบบแม่งแสบตาเลยนะ
พี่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 เอ็นเจ็ดที่อยู่หน้าพี่ปะ
ทำไม
เออดูดิมันถือมันถือมีดอยู่มันปาดเค้กอะเค้กน่าจะอร่อยนะ
Match found.
ทำไม
อยากกินอะ
กูขอปาดหน้ามึงก่อนได้ปะ
<laughs> เอ้ยก็มาดิ
มึงขอปาดหน้าก่อนได้ปะ
เอ้าไม่เป็นไรเจอกันในเกมได้ไม่เป็นไร
เฮ้ ย เฮ้ยกาแฟ
Hey bro, flash team, flash team, come on, let's go.
ไม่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 พี่พี่
เราจะไม่ทีละพอร์ตเรา เราจะบุกไปเลยไม่บัง
โอเค
เรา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 จะไม่มีชั้นเชิงเลยงั้นพี่ <laughs>
<laughs> มานี่บังไปไหน
เราจะไม่มีชั้นเชิงเฮ้ยมาด้วยกันมาด้วยกัน
ไปดิไปดิ
ไปกันไปกัน
ไปเลย
เอ้ยกูขวานะ
ขวานะขวานะ
ก่อนก่อน
กูขวากูขวานะ
ขวานะขวานะ
โอ้ยกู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 
ไปต่อไปต่อไปต่อไปถอยไปถอยไปถอย
เฮ้ยกดผิดกดผิด
เอาแฟนแฟนอีกแฟนอีกแฟนอีกเออ
โดดเลยโดดเลย
ยำอีก
น้ำมันน้ำมัน
Healing over here.
ไปห้องน้
วันหน้าเหรอ จะว่าแฟนอีกลูกหนึ่ง
แฟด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 พี่บังแฟด
แฟนแฟน
ำไปนะ
พี่บังแฟด
ไปนะหนึ่งสอง สาม
One enemy remaining.
ปั๊มไปไปไป ไปแฟดอีกลูกแฟดอีกลูกนึง
Spike down B.
อ่ะถอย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  หนึ่งสองสาม
ยิงไป ไปไปไปวิ่ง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 
วิ่ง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 
เออ
ขาวจั๊วขาวจั๊ว
แฟดโดนห้าคนเลย
Keep that fire, yeah?
ไม่ออก
ขวาตัวนึง
ขวาขวาขวา ขวาขวาขวา แฟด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 
Destroyed.
ได้ประตูอะ
โอ้ยไม่ได้ เลย
Spike down A.
เหี้ยแล้วไประแวงไว้ ระแวง
One enemy remaining.
เดียวกันกันหมดเลย
Spike is A.
ขาวจั๊วขาวจั๊ว มันก็แบบโอ้ no
ดูดิป่ะ ไอ้เหี้ย
ไอ้บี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 
บีใช่ป่ะ
อ่าบีบีบี
นั่นแหละดักรออยู่ เสร็จกู
เฮ้ยไม่ได้แฟดไม่ได้
เรียบร้อย เฮ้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 กูได้ยิน
มันวางแล้วมันวางแล้วมันเข้าไปวางแล้ว
Spike planted.
เอออยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เอ้ยอยู่ลอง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 
Can't use that.
เฮ้ยมันหาเยอะจริงเลยมึง
เอาที่เอาที่เอาที่บิสบิสบิสเอาที่เอาที่
ลอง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 
เอาที่บิส เอาที่ไป
ลองลอง
โอ้ย
เอาลองเอาลองเอาลอง
เออ
Yeah, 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 yeah. Just defuse, just defuse.
คิวฮิมคิวฮิมใช่ไหมคิว
เออ
One enemy remaining. Last player standing.
หนึ่งหนึ่งแล้วไปกู้บ้าน
เออทันอยู่แล้วพี่
เออ โดน
Nice.
โดนแฟดรัวๆว่ะ
Teleport's ready.
อะไรนะ
เออได้ได้ได้อยู่ได้อยู่
เออ แต่ว่าถึงแม้ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ไอ้นี่ก็เถอะ
เออว่ะเออ เออแต่ได้อยู่นะ
เอาก่อน เผื่อเขาเข้า
อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
ตาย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 
They can cut. Hawk out.
แปดโดนมากกูพี่
Hawk out.
ไอ้เหี้ยอยู่เต็มเลยอยู่เต็มเลยอยู่เต็มเลยเออ
เออ
โอ้ยโดนอีกไอ้เหี้ย
Right there.
เอ้ย ไอเฟดเฟดอยู่เฟดระวังเฟดนะ
อยู่หลังกล้องอยู่หลัง
เฟดมาข้างหลังมึงแล้วเฟด หลังเฟดหลัง
Healing over here.
เฟดจาก A short ขวา
ระวังมุมนะ รอแฟดรอแฟดรอแฟด
Last player
โอ้
โอ้ย
standing.
ยโดน
เฮียมันแม่นว่ะ
<laughs> ก็ได้กัน โอเค
เดี๋ยวไปหาให้ก่อนเดี๋ยวไปหาให้ก่อน
ไป
ซ้ายซ้ายซ้าย
ไปอยู่ซ้ายหมดเลยว่ะ
เอามันกลับฐานว่ะกลับเบสว่ะ
ไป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 
มันอยู่อยู่เบสหมดเลยอยู่เบสหมดเลย
Healing over here.
พี่พี่พี่มา
I'm out of
ครับผม
แฟดไปแฟดไปแฟดไปแฟดเข้าร่องไป
stuff. Hawk out.
โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
อืมอืม
Spike down. Attacker spawn.
อยู่ให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่ ให้อยู่ให้อยู่ให้
One enemy remaining.
เป็นอยู่ไหนวะมามาอยู่ให้อยู่ให้อยู่ให้
น่าจะอยู่เนี่ย อยู่เนี่ย เดี๋ยวไปแล้ว
รอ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 พี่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 เดี๋ยวผมมีให้ผมมี
ไปไหนวะ
กลับบ้านปะวะ
ให้ผมมีให้
อยู่โพ่ไงสัส
<laughs>
ไอ้
ไม่ไม่ เอาก็บอกเดี๋ยวฮิวให้ไง
เฮ้ยเราก็ต้องให้มันแต่
ไอแชมเบอร์อยู่บ้านนี่
เออ
Thank you man.
ไม่ด่าเขาไม่ด่าไม่ด่าเขาแล้วขอปืน
วิ เฮ้ยแม็ก
มาเหรอ
จะ
เฮ้ยยิงไม่ทันยิงไม่ทันยิงไม่ทัน
โอ้ On your
One enemy remaining.
yeah yeah last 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 damn man.
โคตรหลายนัด โคตรหลายนัดเลยปืนเงี้ยเนี่ย
เอาขี้ขวาไงพี่
Last round.
สมมติก็คือบล็อกบล็อก vision มันเราก็บล็อก vision มันเหมือนกัน
เฮ้ยเยอะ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 อยู่ข้างในเยอะมาก
ไปตัวปลอมก่อนตัวปลอมก่อน
เอาไปหนึ่งตัว มีมีเยอะมากเลย
อ้าว
เยอะแค่
ขึ้น
ติด
ไหนวะพี่
ห้องเลย
แฟตติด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 แฟต
ขึ้นห้องขึ้นห้อง
ติดแฟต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 
เฮ้ยโอ้โห ซี ที ซี ที ซี ที มา ซี ที
เชี่ยใครบล็อกกูวะ
One enemy remaining.
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ มามามาแม็กแม็กแม็กมามามา
เอออยู่เอลโบวะเอลโบวะ
อยู่ข้างในแม็กแม็กอยู่ข้างใน
back site back site back site back site
Last player standing.
โอ้โหมันก็ยิงไอ้คนคนอื่นเขาที่มันยิงโดนกูเฉยเลย ปืนมาเก็บปืนมาเก็บปืนมาเก็บปืนมา
แล้วก็อยู่บนหัวมัน
I'm no doctor, but I
ไม่ได้ดิ
นี่แม่ง
can patch a bullet hole or two.
เชี่ยมากเลยที่แบบ ว่า
Let me know if you need healing.
ไม่อยู่ในห้องแล้วเราก็ขึ้นห้องกัน เออ please start long start long
เอ้ยดักให้หน่อยดิมันต้องออกมาดู
Here. Time to hunt.
นี่ไงวิธีดักผม
สวย
ไม่เช็คข้างหลัง
ไม่มีเข้ามาได้เข้ามาได้เข้ามาได้มีไม่มีอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ใน site อยู่ใน
ไม่
site อยู่ใน site เลย
หาข้างหลัง
ลูกซองอีสโมก
Hawk out!
<laughs> ลูกสองอี
ไป
Blinded. Hawk out!
เหี้ยว่ะพี่เหี้ยเพิ่ง
ไป
แบบแต่ตากู เข้าไม่ได้
ไหนวะ อยู่ข้างในตัวหนึ่ง สวยยี่สิบวิมีแฟลชอีกลูกหนึ่ง สวย
เฮ้ย back site back site back site แป๊ะ
One enemy remaining.
ยิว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 
ไอ้โบทเดี๋ยวแฟดให้แฟดให้เดี๋ยวแฟดให้
อุ้ย
โอ้
ใครตันใครตันหัว
โอ้
Spike down B.
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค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 ได้อยู่
เก็บปืนมาเก็บปืนมาเก็บปืนมาช็อตกันมาช็อตกันมา
เป็นนะ เนี่ยเหรอ
เฮ้
เป็นเด้าดีกว่า
เออ ไอ้ดอทำเกมได้อยู่
มา
ซ้ายไม่มีขวาไม่มีในห้องไม่มี อยู่ข้างนอก
ไม่ใช่กล่องกล่องเนี้ย
เดี๋ยวดูไอ้ที่มัน
โอ้ยมันเริ่มเริ่มอยู่ลึกแล้ว
teleport มาวะ
Hawk out! Blinded.
มันอยู่ลึกแล้วเข้ายากนะเข้ายากนะ
Out!
เราโยก เอ ได้นะ
Blinded.
มัน
ไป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 โยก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 
มัน teleport มาปะ
rotating rotating rotating
เกลียดใหม่เที่ยวไว้มิวที่มาก
ดักแล้วกันรอดัก เดี๋ยวมันต้องมีตัวมา
เฮ้ยมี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 อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ไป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 
กูซ้ำด้วย
เฮ้ยยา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 
Can't use that.
ทรมานยันปางตายกันละ
Spike planted.
ไอ้รออยู่ในห้องแล้วกัน เดี๋ยวต้องมีตัวมา
เฮ้ยพี่พี่ช่วยผมด้วยพี่
ไอ้อะไรอะไร
Blinded.
ไอ้ยังนี่ก็วนเวียนอยู่กับกูเนี่ยไม่ไปไหนเลยโอ้ยลูกหมด
ร้องยังหมา ไอ้สัตว์
พร้อมยังแม็ก เอาปะ
อยากได้ปืนอะ
Time to mobilize my pack.
ฮะ เอาปะเอาปะ
เอาละ เอานะ
ไป
จะส่งตัวปลอมเข้าไปให้นะ เดี๋ยวส่งตัวปลอมไปให้
Found one. Hawk out!
อยู่เดียวอยู่ในรู
ไปแล้วหนึ่ง
สวย ไอ้ไปอีกไปอีก
Hawk out! Blinded.
แม็กได้เนี่ยนะเดี๋ยวพี่ยิง
โอ้ shit sorry
Spike planted. Time to hunt.
อ่าได้มาสอง
มีอีกมีอีกมีอีกเบกอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
Scout destroyed.
One enemy remaining.
ได้มาสาม
ฮิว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 
เอ็ดกูเอ็ดกู
ตี
เอ็ด เอ็ดกูเอ็ดกู
เออ
เอ็ดกูเอ็ดกู
Heal up.
ไอ้เหี้ยแม่งมีแต่แฟดจริงๆ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรนะ
Time to hunt.
โอ้ยของใครวะเนี่ย
กูโดนแฟดไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า ผมฮิวให้พี่เลือดพี่มันน้อยไป
ไม่ต้องไม่ต้องไอ้สัตว์กูมีฮิวตัวเองไปไปไหนไป
ผมฮิวให้ผมฮิวให้ฮิวให้ใครดีวะ
โอ้โหมาแล้ว
โอ้โหเห็นแนวที่จะแพ้แล้ว
ไม่เป็นไรผมฮิวให้พี่ฮิวผมได้ฮิวไว้เยอะ
Time to hunt.
เอาเหี้ยมีคนอยากได้ฮิวอะพี่
หมาดิหมาไปยัง
มาไปแล้วไม่มี
Hawk out!
น้องนอกไม่รู้
Hawk out! Blinded.
เจ็บปะบังมานี่
ไอ้เหี้ยสตันไปไหนอ่ะไม่เจ็บไม่ได้ระยะอยู่นิดหน่อย บัฟบัฟไปเองดีกว่าวะ ตัวเอง
เอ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 ได้เอได้ได้ได้เอได้แชมเบอร์เคลียร์
เฮ้ยขอขอได้ไหม <laughs> ฆ่าสองตัว
ไปไปไป
Healing over here.
โอ้ยเฮียไม่ยิงให้กูเลยสัตว์
Healing over here. Hawk out! Blinded.
ข้ามมันข้ามมันข้ามมัน
One dead.
เออแค่นั้นแหละ
ไปไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ยิงข้างบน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 
มาจากไหน ข้างบนเนี้ยโอเค
อ่าข้างบนแล้วก็ทีพีตรงศพผม มุมนั้นกู้ยากพี่
One enemy remaining.
เออแค่นั้นแหละระวังขวานะขวามือเลยอะ
อยู่ในห้อง
เฮีย
แค่นั้นแหละไม่กู้ไม่ได้
มึงโดน
เอ้ย
Attackers win.
ออกออกจากการแข่งขันว่ะ ออกจากการแข่งขันว่ะ สำหรับคลิปนี้นะผมถ้าเกิดใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ